ครับ สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะเอาสูตรลาบปลานะครับ มาฝาก นี่เป็นปลานวลจันทร์นะครับ ตาใสนะครับปลามันสดๆนะครับเราจะเอามาลาบนะครับวันนี้ จิ้มฝีมือตาให้หน่อย <laughs> ครูป่องยังมาเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวคงจะมานะครับเดี๋ยวจะติดต่อคือครูป่องไม่เอาหา กินลาบปลานะครับ
เพาะเก็ดก่อน
วันนี้เราจะลาบมีเนาะ
ลำ
เกตเอามีก็
นี่จ้ะ
นะนะครับ จ้อนขูดก่อนนะครับ เราจะเอา เกล็ดปลานะครับ ไปมีด้วยนะครับ ไปทอดกรอบ เพื่อจะทำลาบมีนะครับผม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะ เลาะเอาจิ้นมันนะครับเอาเนื้อมัน ทำ ลาบมี ปลานวลจันทร์ <laughs> นี่เราต้องขูดเกล็ดมันออกก่อน ตัวนี้ตานะครับ จะแล่ปลา เราจะเอาเฉพาะเนื้อมันนะครับ หนังเขาจะเอาออก หนังเขาหลอกออกเลยนะครับ นี่เอาเนื้อปลามาทำลาบมีนะครับ นี่ตา
ลามีบ่อย
ครัว ฮะ
ลามี
ลาบมี ผม แล่ไปเรื่อยๆนี่ครับดึงหนังออก อืด โอ้นี่ครับง่ายขนาด
เออ
ครับเอาแล่ เราเอาหนังมันออกนะครับ และลาบเขาบอกลาบด้วยนะครับ มันจะเหนียว ให้นะครับ นี่ครับผม
มาคนเดียวนี่ย่อมคงแม่นะ
ครับเวลาเอาหนังออกแล้วเราก็เลาะเอาเนื้อนะครับ ไข่ล่ะ
ใส่
ปลาไข่ เลาะเอาเนื้อมันเราจะมาทำลาบนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ใส่ลาบมีไข่พยายามอยู่ให้มันโดนนะ มันจะขาวนะครับเวลาลาบปลา
ไข่มันเอาไปต้มเปาะหมูก่อน
เราจะทำเป็นน้ำซุปนะครับ ปรุงปลา นี่ คนทำมาดิ บรรยากาศก็ได้ทำแล้วนะครับโหยาดองอันเก่า <laughs> เติมบ่มตันมาช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวกูป่องก็มาหัวสั้นหัวค้อน ครับตา ไปเอาเปลือกบลิดไหมนะครับ ฟองไว้อย่างก็ลิดไหมอะอย่างข้างหลัง
อย่างที่พงที่พามอย่าง
ใช่อย่างพวก ลิดไหม เป็นครับบอกเลยนะครับเปลือกบลิดไหมภาษาไทยว่าอย่างหู้ นะครับ ตาจะเอามาโขก จะเอาใส่ตัวลาบป่านะครับกันต้องอืดเนาะกันต้องเสีย กันในนะครับ มันต้องใส่นะครับเวลาลาบป่า
ตามธรรมดาถ้าว่ามีนี่เอายอดบะกุยกาก็ได้
ยอดบกล้วยกาเนี่ยยอด มันยอดฝรั่งน่ะ
ยอด ยอดอ่อนนั่น
มันจะคือ อย่างก็แก้รุดต้องได้นะครับ แต่ถ้าไปต้องเสียรุดต้องเฮือกเขี้ยวยอดอ่อนนะครับใบฝรั่งหรือใบบกล้วยกา ครับ ตามโขกก่อนโขกแล้วมาหลับกับปากกันเนาะ โขกแล้วมาหลับกับปากกันนะครับ เก็บบรรยากาศหลังบ้านมาฝากอยู่แล้วนะครับ ครับ นี่นะครับเวลาเราทำน้ำซุปเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำต้มนี่นะครับไปผสมกับน้ำพริกนะครับ เราแค่ใส่แค่ตะไคร้กับกระเทียมทุบเท่านั้นนะครับน้ำเดือดเราจะเอาโค้งป่าเนี่ยครับใส่ไป เราจะเอาน้ำซุปนะครับ ตักคือมันเย็นก่อนนะครับตักที่มันอุ่นๆมันร้อนๆตักให้มันเย็นก่อน เราจะไปผสมกับ น้ำพริกนะครับไปทำลาบปลานะครับลาบมี สูตรทำน้ำพริกลาบปลานะครับก็มีนะครับกระเทียม เนี่ยเราจะไปคั่วกับกระทะก่อนนะครับตะไคร้ หอมแดงนะครับ ก็มีพริก เดี๋ยวต้องมีเครื่องเทศนะครับ ใส่ตัวพอดีตาบดไว้แล้วเครื่องเทศ มีพวกดีปีพวก บอกแฟนนะครับพวก บอกแฟน เครื่องเทศก็มีดีปีพวกจันหอมนะครับเม็ดผักชีอย่างประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเอามาคั่วก่อน เราจะเอาสูตรน้ำพริกลาบมาฝากนะครับผม ครับพริก ลงไปคั่ว ไฟอ่อนๆนะครับพริกมันจะได้หอมๆ
ล่างถอยล่างจ้อน
มีกระเทียม
จะมีความหวาน
ตะไคร้นะครับ หอมแดงนะครับ ปิดเลยครับ คนมันเย็นก่อนนะครับ เราจะไปโขลกทำน้ำพริก
ใส่แล้วเป็นเล็กอยู่นะมันเป็นไม้มันจะไปตีได้จะได้ในตัวไหนไปอู้การ์ตูน
ครับผม
การ์ตูน
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับน้ำพริกเราก็เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาคั่วน้ำมันอีกหน่อยนะครับเปิดไฟอ่อนๆหน่อยนะครับ ไฟอ่อนๆที่สุดนี่นะครับ พริกลาบนะครับ พริกลาบปลา สูตรนี้นะครับลองไปทำดู โอ้พริก น้ำมันนิดเดียวนะครับ พริกนี่หอมๆครับ เราจะเติมน้ำนะครับ น้ำต้มปลาลงไปนิดหน่อย ง่ายนะครับ ครับทีนี้นะครับปิดแก๊สเลย เดี๋ยวให้มันเย็นนะครับ ลองให้พริกมันเย็นก่อนนะครับถึงเขาถึงจะไปปรุงลาบปลานะครับ <coughs> ยายแก่ละยาย อ้าวครับรอให้มันเย็นก่อนนะครับ นี่ครับผม ครับน้ำพริกก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวคุณตาเป็นคนปรุง นะครับน้ำพริกลงไปในน้ำ ใส่นะครับผงชูรส กับเกลือนะครับ ลงไป วิธีทำลาบปลานะครับง่ายขนาด
ใส่ผงชูรส แล้วแต่คน
ผงชูรส
จะสบ กินหนักนิดหน่อยผงชูรสก็แล้วแต่จะใส่
นักใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะครับ เกลือป่นนะครับใช้เกลือป่นนะครับ ใส่ไปน้อยก่อน คลุกให้เข้ากันนะครับ เราจะผสมกับลาบเตรียมไว้ คนนะครับคนให้ผงชูรสกับเกลือ ให้มันละลายก่อน
ครับ กินมาก่อน
จางวะใส่เกลือ
ใส่เกลือหน่อย
เนาะ ใส่เกลือเดี๋ยวมันต้องได้ใส่อยู่ด้วยเพราะว่า มันได้คลุกกับปลาเกลือ
ลวกความไอ้ยันนะ
กำลังตื่นแล้วนะ โอ้ครูป่องกำลังตื่นหมดเหรอ หมดจังคุกใส่นมหมดเลยบ่
หมดเลยหมดเลยเนาะ
ครับใส่หมดเลย
เผ็ดเนาะ
ครูป่องยังไงกำลังตื่นนี่
โอ้ไปทำลาบปลามเดือนเนี่ยนะ
ลืมวันลืมคืนเนี่ย
ปดลาบบอกว่าจะลาบฝา
มันโหลดไปยังหือน่ะรับอ่ะ เหนื่อยเนอะเสียมันโหลดไปนะ
รับหลวดยังได้อยากตายแล้วแฟนครับคิดถึงแย่กะ
นอนเตยลูก
คู่ป่องไปไหนเหียไอ้กะเหนื่อยเนอะ
รับโหลดเหียกันเรียบร้อย
ปรุงเสร็จ
เออ
เขาจะปรุงอะไรกัน
แบบว่า
คั่วจะได้วะ
คั่วลาบดิบลาบดิบ
นะครับเอาน้ำพริกนะครับลงไป
เขา ปรุงเสร็จเรียบร้อยเขาก็
นี่เรามาฟังครับลาบป่ากับสูตรน้ำพริก
ลาบเลยลาบลงไป
สูงสูง เออ
นะครับเวลาเราคนแบบ คนให้ทั่วๆนะครับเห็นนะครับใจเย็นๆ
ครับ ครับ
นี่ครับ
แล้วนา
คนให้ทั่ว
นะคนไปคนมาเสร็จนะเดี๋ยวก็ลีด จะใจเนี่ยปากเนี่ยลีด เนี่ย
อันนั้นนะครับ นี่นะครับเวลาคนลาบป่ามันเข้ากันดี ต้องอย่างนี้นะครับ
ว่า
ว่ามันใส่ข้าวคั่วจะได้ลาบป่า
อันนี้ลาบนี่
ไม่เป็นลาบมีลาบมีลาบมี
ลาบนี่
ลาบมี
ชีวิตคนบ้านนอกอ่ะ บ้านเจอของลาว
<laughs> คนอีสานเนี่ยมันย่าง
ถ้าคนอีสานเปิ้นจะใส่ข้าวคั่วเนาะ อันนี้ของ เมืองเหนือ
ของเมืองเหนือนะครับ
ของเมืองเหนือเมืองเชียงรายเนี่ย มันจะของลำปางเนี่ย
คนแต่โอเคครับ เอา
อันนี้มี
ลาบเข้าก่อนละ ใส่กึ่งกันนะ
ฮะ
ใส่ให้น้อยก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเอาไปโรยหน้าตัว
อ๋อไปเอาโรยหน้าตัว
ครับต้นหอมผักชีอย่างเขาใส่หมดแล้วนะครับ เอาใส่ยังละกึ่ง
ใส่ลงไป
นี่ก็เป็นเกล็ดป่านะครับเกล็ดป่าทอด กับหอมแดง กับกระเทียม
ตายอะไร
นะครับทอด นะครับคนให้เข้ากัน เราจะไปชิมดูผู้ป่องก็มาละ มาสั่นกระลอกกระลอกละ <laughs> รับกันล้างตื่นเดียวเขา ทุ่มป่ายละ นะครับคนให้เข้ากัน โอเคเดี๋ยวเราไปชิมดูนะครับ มาแล้วครับอันนี้เป็นต้มซุป หัวนะครับ ตึงหัวตึง กระดูกตึงซี่โครง เป็นลาบนะครับ นี่ก็เป็น ยอดกุศลนะครับมันไปทอดน้ำมันเห็นน้อยนะครับ นี่ก็พักกับโอ้สุดยอดเลย เห็นมาคั่วกับคั่วนะครับลาบป่า อ๋อขนาดนี่นะ ลูกป๋อง เติมแล้วนะครับยาฆ่าเชื้อ <laughs> เอากระป๋องกระจายมาเร็วๆมาชิมหน่อยชิมหน่อย นะ อ่ะ ยาฆ่าเชื้อเจ้าหน่อยก่อน ยาฆ่าเชื้อให้ก่อน เนาะตัวนักอ่ะยกเดี๋ยวจิ้มคือจิ้มหลับ ยก กำกล้องมาถนัดเอา กำลังมากำลังได้สองแก้ว เอาชิมหลับปากเขา ปากก่อน <laughs> เอาตาจิ้มหมอหลับปะ ตายาฆ่าเชื้อตากัน
อยากขาเจือให้หน่อยกันเนาะ
ฆ่าเชื้อให้หน่อยของดิบของแดง
โอ้ จ้อนกาแมวครับ
<laughs> ท่านกับแมวกินไข่ปลามั้ง เอาตา เอากิน ฆ่าเชื้อให้ก่อน กินดิบ ต้องฆ่าพยาธิให้หน่อย
มะนาวมีเหรอครับ
มีมะนาวมี
สุดยอด
มะนาวบกกูดก็มีแปะมา ใส่น้ำซุปให้หน่อย
คืออ่ะ
ผมวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก เอาสูตรลาบป่ากับน้ำพริกนะครับพริกลาบมาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ตัวเอง
ก็ปื้มสุดอ่ะ
พอดีโทรศัพท์ของชีวิตคนบ้านนอกรู้
ในถุงยางอย่าง นี้ในหนาวเนี่ย
เห็นวันสองวันก็คงจะได้ละ
ในถุงยางเนี่ย
ผม ขอบคุณจะนักนะครับวันนี้ติดตาม